สวัสดีครับพบกับสืบสานตำนานบรรณาธิการลานโพคือคุณสุธนศรีหิรัญนักเขียนและอดีตบรรณาธิการนิตยสารพระเครื่องลานโพนิตยสารพระเครื่องที่มีการตีพิมพ์ยาวนานถึงห้าสิบปีวันนี้คุณสุธนจะเล่าเรื่องที่มาความสนใจในไสยศาสตร์คาถาอาคมของอดีตนายตำรวจชื่อดังที่รู้จักกันทั่วประเทศคือขุนพันธรักษ์ราชเดชหรือพลตำรวจตรีบุตรพันธรักษ์เจ้าของฉายามือปราบจอมขมังเวทครับ คุณผู้ชมครับทราบกันหรือไม่ว่าโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครปฐมในอดีตพื้นที่ส่วนหนึ่งของโรงเรียนเคยเป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายร้อยตำรวจห้วยจระเข้ซึ่งได้โอนอาคารสถานที่ให้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือเมื่อ แปดสิบเก้า ปีที่ผ่านมาในอดีตโรงเรียนนายร้อยตำรวจห้วยจระเข้เป็นแหล่งให้การศึกษานักเรียนนายร้อยตำรวจที่ต่อมานักเรียนนายร้อยตำรวจที่สำเร็จการศึกษาได้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ปราบปรามอาชญากรสร้างความสงบสุขให้บ้านเมืองจำนวนมากนายตำรวจสองท่านที่จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจห้วยจระเข้ที่มีชื่อเสียงด้านการปราบปรามโจรผู้ร้ายที่สมัยก่อนเรียกโจรเหล่านั้นว่าเสือที่รู้จักกันก็เช่นเสือฝ้ายเสือใบเสือมเหสวนที่โด่งดังในภาคกลางจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดชัยนาทสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองรวมทั้งเสือผาทับสายทองที่รู้จักกันในจังหวัดนครปฐมจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงท่านแรกคือพลตำรวจโทประชาบุรณธนิตอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเจ้าของฉายานายพลหนังเหนียวเพราะเคยถูกคนร้ายดักปล้นขณะเดินทางบนถนนเพชรเกษมเขตสามพรานจังหวัดนครปฐมเมื่อกลางคืนวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีการยิงต่อสู้กันกับคนร้าย หกเจ็ด คนทำให้คนร้ายต้องล่าถอยพลตำรวจโทประชาถูกยิงกระสุนถูกที่เข่าแข้งและแขนแต่กระสุนไม่เข้าจึงไม่เป็นอันตรายอีกท่านหนึ่งก็คือพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตแปดเจ้าของฉายามือปราบจอมขมังเวทเพราะมีความรู้ในวิชาคาถาอาคมอยู่ยงคงกระพันปราบปรามโจรผู้ร้ายที่เรียกกันว่าเสือคนสำคัญได้มากมายคุณสุทนเล่าว่าเมื่อประมาณห้าสิบปีก่อนเคยสัมภาษณ์ขุนพันธรักษ์ราชเดชเรื่องความสนใจในวิชาไสยศาสตร์ที่วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงขุนพันธ์บอกว่าเริ่มต้นจากเมื่อยังเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจห้วยจระเข้ได้ตามเพื่อนคือนักเรียนนายร้อยตำรวจประชา บุรณธนิตไปหาพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งต่อมาก็ทราบว่าคือหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมและได้มีประสบการณ์เรื่องอำนาจพลังจิตว่าเป็นเรื่องที่มีจริง จึงสนใจและศึกษาวิชาที่วัดเขาอ้อ ซึ่งเป็นสำนักไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพัทลุงในเวลาต่อมา
คือถ้าเล่าก็ต้องย้อนความไปหน่อย
ครับ
ย้อนความไปว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคย ไปช่วย คุณประกอบพนพลอย
อืม
สร้างโบสถ์วัดดอนตลา กับพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ ตอนนี้ คุณพันธรักษ์เนี่ยแกเป็นลูกศิษย์อาจารย์นำที่ควนขนุนพัทลุง
อืม
นั้น องค์เจ้าพานุพันธ์เนี่ยแกก็ไปสร้างโบสถ์ถวาย ตอนนั้นผมไปไปมามาที่วัดดอนตลา ตอนนี้มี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 วันหนึ่งก็ไปเจอคุณพันธ์
อืม
เพราะคุณพันธ์เนี่ยแกก็ชอบมา หลังเกษียณแล้วแกก็ชอบมานั่งคุยกับนำที่วัดเนี่ย
ครับ
เออแกผมก็ทักทายแกเรื่องประวัติเรื่องคุณเรื่องไอ้ ความรู้ทางไสยศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยคาถาอาคมอะไรเนี่ย
อืม
แกก็บอกผมว่าแกเนี่ย มาสนใจไสยศาสตร์ครั้งแรกเลยนะ สมัยเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจเมื่อคุยจระเข้ นี่แกเล่าให้ผมฟังกับคุณประกอบนะ
ครับ
ว่าตอนนั้นน่ะ เออแกมาเรียนเป็นตำรวจแกก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อประชาบูรณะ เขาก็ ก็ไปเรียน เอ่อวันเสาร์ที่เขาก็ไม่อยู่
อืม
ก็ถามไปไหนก็ไปเรียนไสยศาสตร์ แกมีความรู้ทางศาสตร์แกก็เลยสนใจอยากจะไปขอเรียนนะ
อืม
ประชาก็เลยพาไป พาไปก็ แกบนนั่งเฟียนไปไปทำบ่อเดี๋ยวนี้เขาเรียกบ่อพับนะ เข้าไปลึกนะบ่อพับ ก็ก็ไปเจอพระกำลังไถนา ก็บอกให้นั่งคอย แกก็นึกไม่ลืมเอ๊ะพระนี่ไม่ลืมหน้าลืมใจ ก็คอยคอยคอยจนแกไถนาเสร็จ ประชาก็พาไปฝากตัวเพื่อศิษย์
อืม
พระก็บอกว่า เอ๊ะเขาไม่ลืมใสฉันนะมาพระกุฏิได้ไง ประชาก็อธิบายว่าเป็นนักเรียนตำรวจแล้ว
อืม
เออแกบอกท่านไปตักน้ำให้กินขันนึง ก็ใช้ให้ให้แกไปตักน้ำ แกบอกไอ้ที่เลยไปนั่นเป็นตุ่มน้ำแล้วก็มีไอ้ขันลงหินคว่ำอยู่ ก็เลยตักน้ำมาแกบอกเดินมาเกือบจะไม่ถึงหลวงพ่อ น้ำในน้ำในขันมันร้อนขึ้นเรื่อยๆแทบจะต้องทิ้งก็เลย
อืม
ศรัทธาว่าเออพ่อนี่เก่งจริง
อืม
ก็มาถวายให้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 กัน แล้วพ่อเนี้ยก็คือแกบอกคือหลวงพ่อแช่มวัดตะกอง
อืมครับ
อันนี้แกบอกเป็นอาจารย์ไสยศาสตร์ที่แกเริ่มสนใจครั้งแรก
อืม
ไปไปเรียนกับพลตำรวจเอกเอ้ยพลตำรวจตรีหรือเอกเลยประชาบูรณนิต
ครับ
หลวงพ่อแช่มวัดตะก้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมที่ขุนพันธรักษ์ราชเดชบอกว่ามีประสบการณ์เรื่องพลังอำนาจจิตโดยตรงซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านสนใจศึกษาในศาสตร์แขนงนี้เป็นพระภิกษุที่มีชื่อเสียงมากในช่วงก่อนสงครามอินโดจีนจนถึงสงครามโลกครั้งที่สองคือก่อนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลวงพ่อแช่มได้สร้างวัตถุมงคลพระเครื่องแจกจ่ายจนเป็นที่รู้จักกันในแวดวงนักสะสมพระเครื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ คุณสุทนเขียนไว้ในหนังสือหลวงปู่บุญพระพุทธวิถีนายกบุญขันธโชติอดีตเจ้าวาดวัดกลางบางแก้วว่าหลวงพ่อแช่มซึ่งมีอายุน้อยกว่าหลวงปู่บุญหลายปีและเป็นภิกษุที่อยู่ในการปกครองของหลวงปู่บุญพระหลวงปู่บุญเป็นเจ้าคณะมณฑลได้เคยเดินทางมากราบหลวงปู่บุญและพักอยู่ที่วัดกลางบางแก้วจึงมีความคุ้นเคยกันมากงานเขียนของคุณสุทนได้สัมภาษณ์คนที่ทันได้เห็นหลวงปู่บุญและหลวงพ่อแช่มเชื่อว่าหลวงพ่อแช่มเป็นภิกษุที่มีความรู้ความสามารถในการใช้อำนาจจิตซึ่งมาจากการปฏิบัติธรรมมานานคุณสุทนซึ่งเป็นนักเขียนเคยพบกับพระเกจิอาจารย์จำนวนมากและเคยอุปสมบทที่วัดกลางบางแก้วแสดงความเห็นในเรื่องนี้ดังต่อไปนี้ครับ
ไอ้ที่คุณถามเมื่อกี้เนี่ยว่าไอ้เรื่องนี้มันมีจริงไหมเนี่ย ผมก็คุยกับพระคุณเนี่ยหลายองค์นะ พอตังคิงอาจารย์นำพวกพระดังๆเนี่ยที่เก่งๆเนี่ยนะที่ว่าเก่งเนี่ย
ครับ
คือคือ คือคือสรุปใหญ่ใจความแม้กระทั่งหลวงพ่อเพิ่มด้วยนะ
ครับ
แม้กระทั่งหลวงพ่อเพิ่มด้วยคือคือสรุปใหญ่ใจความว่าไอ้อิทธิฤทธิ์อะไรเนี่ยมันมีจริง
ครับ
มันมีจริง เอ่อมันมีจริงไอ้ที่มีจริงเนี่ย มันเกิดจากสมาธิ
อืมครับ
นะ พอมีศีลและมีสมาธิพอมีสมาธิแก่กล้าเขาเนี่ย พอพอสมาธิมันเข้มข้นขึ้นเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ระหว่างสมาธิกับไปปัญญาเนี่ย ไอ้เส้นทางเนี่ย
ครับ
มันมีมันมีฌานเนี่ยมา
อืมครับ
มันมีฌานไอ้ฌานเนี่ยคือความหยั่งรู้
ครับ
อ่าเรียก เจโตนะ
ปริยญาณ
เจโตปริยานไอ้เจโตปริยานเนี่ย มันก็ แต่มันเกิดได้บางคน
อืม
บางคนไม่เกิดนะ
ครับ
อันนี้ไอ้คนที่เกิดเนี่ย มันก็จะไปเห็นนู่นเห็นนี่ไง
อืม
หูทิพตาทิพเห็นนู่นเห็นนี่เสกเป่าทำของขลังนะ
อืม
แต่หลวงปู่เพิ่มบอกผมนะ บอกว่าไอ้พวกนี้เสื่อมได้
อืมครับ
หลวงเพิ่มบอกผม ว่าไอ้พวกนี้เสื่อมได้
อืม
แต่พระเรา ส่วนใหญ่ พอได้ตรงนี้แล้วเนี่ย หลง ชอบ
อืม ครับ
เพราะมันเกิดลาภเนี่ย
อ่า
บอกหวยคนได้ <laughs> รู้จิตใจคนนะเสกเป่าได้มีลาภสักการะก็มันหลง
อืม
ก็เลยไม่ไปก็หลงอยู่แค่เนี้ย
ไปไม่ถึงปัญญา
ไปไม่ถึงปัญญาระหว่าง ศีลสมาธิกับปัญญามันมีอันนี้เข้ามา
อ่า
ก็มาหลงตรงนี้ แล้วเลยไม่ไปปัญญา มันงมงายอย่างเงี้ย แล้วมันก็เสื่อมไปได้
อืม
มันเลยไปไปต่อไปได้แกแกอุปมาว่า เหมือนคนเราเนี่ยเรียนหนังสือไอ้ไอ้เจโตเนี่ย มันแค่ป สี่
ครับ
มันก็อยู่ป สี่เนี่ยแหละ แต่ถ้าเราทิ้งป สี่ นะ เดี๋ยวว่าต้องทิ้งนะ
ครับ
เราก็ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยให้จบไปเลยให้สูงสุดไปเลย
อืม
ไอ้ป สี่ มหาวิทยาลัยก็ได้ คือถ้าไปสุดแล้วนะ ไอ้ป สี่ มหาวิทยาลัยก็ได้
อืมครับแสดงว่า ในช่วงของที่เอ่อจะไปถึงการหยั่งรู้ตรงนั้นได้นะที่เรียกว่า
อ่า
ฌานเนี่ยนะ
ใช่
การปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของช่วงนี้ใช่ไหมครับ
คือการปลุกเสกเนี่ยผมคุยกับพระสายจะสายเขาอ้อ มาผมก็ได้สัมผัสหลายองค์ เอ่อก็มีอาจารย์นำเป็นต้นอาจารย์หมุนวัดเขาแดงบ้างนะ
ครับ
อาจารย์ปานบ้างนะ อาจารย์แปลกบ้างนะ แล้วก็มีเกจิ หลวงพ่อมุมหลวงพ่ออะไรเนี่ยนะ
ครับ
แกก็บอกว่าเวลาเสกเนี่ยคือมัน มันตั้งจิตอธิษฐาน ให้เกิดกสิณ
อืม
แล้วก็บรรจุธาตุลงไป บรรจุธาตุ คือคือคนเราเนี่ยประกอบธาตุสี
ครับ
แกก็ตั้งจิตประกอบธาตุสีขึ้น ให้ให้ให้ของพวกนี้มันมีชีวิต ให้ของพวกนี้มีชีวิต
อืม
ให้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 มันครบองค์ประกอบธาตุสีให้ให้บรรจุพลังจิตลงไปเลยนะ
อืม
อันนี้เมื่อเราแฝงพระเนี่ย ถ้าจิตเราถึงเราเชื่อมสามารถเชื่อมกระแสจิตจากองค์พระได้ มันก็เกิดพินิหาร
อืมแสดงว่าอันนี้มันต้องเกิดขึ้นจากตัวคนปลุกเสก
เดิมเสก
ผ่านวัตถุมงคล
โดนแล้วก็คนคนคนใช้ด้วยคือ
และคนใช้ อ่า
แบตเตอรี่ถ้ามีสายต่อมันก็ไม่ติดมันก็ไม่เกิด ไม่เกิดไฟไม่เกิดอานุภาพเนี่ย
อืม
ไอ้ผ้าเนี่ย ก็เหมือนแค่แบตเตอรี่ เกจิอาจารย์เขาบรรจุไว้ให้แล้วเนี่ย อันนี้ไอ้คนใช้ เวลาตกใจมากๆเฮ้ยหลวงพ่อช่วยด้วยเชื่อมถึงเลย
อืม
ใช่ไหมเชื่อมถึงเลย
งานเขียนของคุณสุธนศรีหิรัญนักเขียนเรื่องราวประวัติพระภิกษุและวัตถุมงคลพระเครื่องและเป็นอดีตบรรณาธิการนิตยสารพระเครื่องลานโพนิตยสารพระเครื่องที่มีอายุยืนยาวมีความน่าสนใจครับติดตามสืบสานตำนานบรรณาธิการลานโพในตอนต่อไปครับ
มันของพวกกัน